เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมลงน้ำนะครับ มาเบิ่งการปลูกผักในน้ำนะครับ ว่าปลูกผักในน้ำนี่มันเป็นจั่งใด ปลิงเยอะอยู่เด้ครับ ปลิงก็พอมีอยู่ครับ ตัวใหญ่พร้อม ถืกกัดซุมื้อปลิงแม่ง อันนี้แปลงผักสะระแหน่ผมนี่ครับ นี่ ตอนแรกผมปลูกแล้วมันน่ะ ลงไปลึก ใบไหม้หมด ตอนนี้ผมเอาโฟมนี่มาฮองข้างล่างนี่ ยกขึ้นมาอีก เริ่มแตกออกมานะครับนี่ ฝั่งทางพุ้นผักแพวครับ อันนี้กำลังทดลองปลูกบักเขือเล่นนะครับ นี่แปลงนี่ครับ นี่ครับ กำลังทดลองปลูกบักเขือเล่นอยู่ เพราะว่าปลูกมื้อนั้นแดดฮ้อนแฮง ตายไปจักต้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เหลือจักต้นนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดต้นนะครับ อันนี้มันตอกหลักไว้นะครับ ตอกหลักไว้ตรงนี้นะครับ แต่ว่าแผงพวกนี้นะครับ นี่แผงพวกนี้ นี่ แปลงนี้ที่จริงมันงามนะครับ แปลงนี้มันงาม เพราะผมตัดขายซุมื้อ จนว่ามื้อวานนี้ก็ตัดไปนะครับ มื้อนี้ผมว่าสิบ่ตัดมันแล้ว ผมสงสารมันครับ นี่ครับ อันนี้เอาเชือกล่ามไว้นะครับ นี่หลักนี่ นี่ล่ามไว้ เขาสิมีหลายโตนะครับ นี่เห็นนะ เบิ่งเด้อ ตัวนี้มันสูงจักหน่อย อยากหดน้ำก็ได้ บ่หดก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้ามันพวกแบบนี้นะครับ ผมทดลองขึ้นมาใหม่ครับนี่ ปลูกกันเป็นสายเลยครับนี่ นี่ครับ เป็นสายเลย ผมกะปลูกเพิ่มไปตลอดนะครับ เพราะว่าถ้านะครับ ตอนนี้ผมปลูกเพิ่มไป เพราะว่าเอาให้ผักกะแยงเพิ่มลงไปให้มันหนาขึ้นมานะครับ รู้สึกว่านะครับ อันนี้ปลูกได้ 2 มื้อนะครับ ประมาณ 2 มื้อนะครับ ที่เฮ็ดโฟม มื้อนี้ประมาณวันที่ 3 นะครับ เพราะว่าเขาปลูกในน้ำนี่แบบว่าดินมันชุ่มชื้นนะครับ ดินมันชุ่มชื้นดีนะครับ มันก็รอดนะครับ นี่เบิ่งตรงนี้นะครับ มื้อวานนี่ผมก็มาเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ รู้สึกว่านะครับ รู้สึกว่ามันขึ้นดีนะครับ เดี๋ยวผมสิถ่ายวิธีการปลูกผักกะแยงแบบ ถ้าเฮามีกิ่งพันธุ์น้อยนะครับ เฮาสิปลูกแนวใดให้มันได้หลายเร็วๆนะครับ เดี๋ยวบัดถ้าต้นผักมันขึ้นมาหลาย มันหนัก มันอาจสิดึงโฟมลงไปอีกนะครับ เห็นบ่ ปลิงเล่นงานกูอีกแล้ว ปลิงกัดมันสิคันๆนะครับ เดี๋ยวขอทำลายปลิงก่อน มันกัดกู มึงมากัดกู มึงก็ต้องตาย ไป แม่งลงมาแป๊บเดียวเล่นกูซะแล้ว ครับ นี่มาเบิ่งครับ มาเบิ่งท่านผู้ชม นี่ครับ กล่องโฟมที่ถิ่มนำตลาดนะครับ เขาถิ่มนำตลาด เฮาเอามา โฟมกล่องหนึ่งสิเฮ็ดได้ประมาณสองอันนะครับ ถ้าเฮาได้ฝาโฟมมานำนะครับ นี่เห็นบ่ ถ้าปลูกในน้ำนี่ผมสังเกตว่ามันงามเร็วนะครับ แล้วก็เฮาบ่ต้องหดน้ำก็ได้ ที่อันนี้ผมแบบว่าผมปลูกใหม่ๆ ผมลงมานี่ผมก็หดก็ได้นะครับ หด ที่ผมหดไปผมอยากรู้ว่ามีต้นใดที่มันบ่แน่นมันลอยขึ้นมาบ่ เพราะว่าต้นมันสั้น ถ้ามันบ่หนาเฮาก็มาเพิ่มได้อีกนะครับ มื้อนี้เฮามาเพิ่ม เฮาก็มาตัดจากแปลงนี้มาครับ ตัดจากแปลงนี้มาเพิ่ม เฮาก็ตับ ตับ ตับ ง่ายๆ ครับ หม่องใดมันห่าง ถ้ามันห่างเฮาก็จับแทงลงไปเลยครับ ไอ้แทงลงไปฮอดใบมันนะครับ ใบที่มันแยกนะครับ นี่เห็นบ่ ต้นหนึ่งนี่ โอ้ ปลูกได้ตั้งหลาย บัดยามมันขึ้น มันสิขึ้นพร้อมกันนะครับ บัดนี้ ผมมื้อนี้ว่าสิบ่ตัดผักกะแยงไปขายนะ เพราะว่ามันตัดซุมื้อมันหมดครับ กำลังหนา เพราะว่าผมเสริมให้แน่นเข้ามา เพราะว่าอยากได้ให้มันหนาๆ เพราะว่าเฮาสิได้ตัดได้หลายกำ ผมมีอีกตะกร้าอีกสูตรหนึ่งอยู่เด้อครับ ตะกร้าแบบใส่ผลไม้นะครับ ผมก็เอามาปลูกได้ครับ เดี๋ยวผมสิไปถ่ายให้เบิ่งอีกคลิปหนึ่ง ของทุกอย่างนะครับ เอามาปลูกได้หมดครับ ปลูกลอยน้ำได้หมดครับ แต่ว่าโฟมนี่มันดีอย่างหนึ่งคือมันขึ้นมันลงตามน้ำครับ ถ้าตะกร้านี่เราต้องหาแนวมัดแนวห้อยมันไว้เด้ ถ้าบ่ห้อยนี่บ่ มันก็สิหลุดลงไปข้างล่าง โอ้ ขึ้นเร็วแต่ว่ากำลังงามเลยว่ะ อันนี้เสียบบ่แน่นนะ บ่เล่นกูอีกหรือบ่ปลิงนี่ มึงอยากตายมึงมาเด้อ กำลังหนา เดี๋ยวเติมเข้าไปอีกครับ เติม เพราะว่าแปลงนี้อีกจัก 3 มื้อจั่งสิตัด เพราะว่ามันตัดซุมื้อ ตัดจนเหี่ยนนะครับนี่ ตัดไปขายซุมื้อ ตัดจนเหี่ยน ถ้าเฮามีจัก 100 อันเนี่ย คิดเบิ่งครับ มีจัก 100 อันแบบนี้ โอ้โห ลอยอยู่จั่งซี้ เงินทั้งนั้นครับ เสริมเพิ่มนะครับ เสริมเพิ่มเข้าไปอีกหน่อย เพื่อตัดครั้งหนึ่งจะได้ประมาณ 20 บาท ขายง่ายๆ 5 บาท ชีวิตเกษตรมันก็จั่งซี้แหละครับ ลงน้ำ ตากแดด มุ่นอุ้ยปุ้ย แปลงนี้เพิ่มครับ เพิ่มหนาอีกจักหน่อย เดี๋ยวบัดยามมันขึ้นมาพร้อมกันนะ โอ้โห พระเจ้าจอร์จ บัดยามตัดนะครับ มันลางเทื่อหลงลืมตัด ตัดให้มันมีหม่องเสียบลงไปในดินจักหน่อยนะครับ นี่ มันออกฮากเร็วพวกนี้ แป๊บเดียวนะครับ เราเสียบไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่ตั้งโตได้แล้วนะครับ ออกฮากง่ายๆ เลยครับพวกนี้ แล้วก็เป็นพืชที่ผมว่าน่าเล่นพืชตัวนี้ เพราะว่ารู้สึกว่าขายง่ายนะครับ เอาไปวางไว้นี่หยิบดีๆ เด้อนี่ บ่ต้องขายแพง ของซุมื้อนี้มัน บางคนว่าคือบ่ขาย 10 บาท เอาเถอะ พอใจสิขาย 5 บาทนะ บ่เล่นกูอีกโลด ปิงนี่แม่งหลายชิบหาย ซุมื้อนี้บ่ว่ามีแต่เฮาขายเด้อ 5 บาท เจ้าอื่นเขาก็ขาย 5 บาทครับ เหมือนกับเฮาขายราคาส่งเลยนะครับ อันนี้มันแตกออกมา ตัดมันเสียบลงไปอีก ตัดเสียบลงไป นี่ อันนี้กล่องโฟมตอนนี้หามาบ่ทันได้นะครับ ไปหาตามตลาดบ่ทันได้ ถ้าผู้ใดมีหลายก็บริจาคมาให้แหน่เด้อ ต้องการมากเด้อครับ กล่องโฟมตอนนี้ ที่ปลูกในกล่องโฟมมันดีอย่างหนึ่ง เวลาเฮาสิรดน้ำจับปลา เฮาสามารถย้ายไปอีกบ่อหนึ่งได้ แต่ว่าถ้าบ่จับปลาก็ดีคือกันนะ มันอยู่จั่งซี้ตลอดนะครับ เก็บขายอย่างเดียวครับ ต่อไป ต่อไปก็เก็บขายอย่างเดียว ตอนแรกผมก็ทดลองมา เทิงปลูกในแพ เทิงปลูกในอันนี้แหม แบบปลูก เอาผ้าเขียวใส่กับแนวเลี้ยงกุ้ง เลี้ยงกุ้งแบบว่าบ่ใช้แล้วเนาะ มันของบ่ใช้งานแล้ว เฮาเอามาปลูก มันอยากยุ่งยากจักหน่อยขั้นตอนนั้น แต่ว่าถ้ามาเฮ็ดกล่องโฟมนี่มันง่ายกว่าครับ ถ้าใช้กล่องโฟมปลูกมันง่ายกว่า ถ้าผู้ใดมีบ่อน้อยๆ นะครับ บ่อน้อยๆ อยากเฮ็ดแบบนี้ก็ได้ครับ ลอยไว้ข้างล่าง เฮาก็เลี้ยงปลาก็ได้ หรือเฮาสิใช้ผ้าใบ ประมาณซื้อผ้าใบมาแล้วก็เฮ็ดแบบนี้ก็ได้ ลอยน้ำไว้ ใครอยากเฮ็ดนาก็ได้เด้ เพิ่นว่านี่ เอาข้าวมาดำในนี่ก็น่าสิขึ้นได้อยู่นะ <laughs> ผมว่า แต่ว่าต้นข้าวมันสิหนักกว่าพวกนี้วะ นะ นี่นะครับ ชีวิตง่ายๆ เกษตรกรมั่วซั่วนะครับ กรรไกรนี่ อันนี้มันเริ่มสิตากแดดแล้ว ผมก็มีผักแพวกับผักสะระแหน่ นี่ครับ ผักสะระแหน่นี่ก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยจักเทื่อเลยครับ แต่ว่าผมรู้สึกว่าผม แต่ก่อนนี่ผมมันต่ำ ใบมันไหม้ เดี๋ยวนี้มันเริ่มแตกออกมาแล้ว มันเริ่มแตกออกมา แสดงว่ามันอาจจะเข้าท่าแล้ว อันนี้โฟมตัวนี้มันตัวน้อย ถ้าโฟมแบบนี้จั่งดีนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็สิได้เวลาขึ้นจากบ่อแล้ว มันไปหาตัดผักกัน อันนี้ 4 กำ 4 กำเอาไว้นี่ก็ แปลงนี้บ่ทันสำเร็จอยู่ ทดลองอยู่นะครับ เพราะว่าอันนี้ยกสูงปลูกบักเขือ มันสิออกมาแนวใด ก็ทดลองไปเรื่อยๆ ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวถ้ามีหยังก็สิเอามาลงให้เบิ่ง ถ้าเฮ็ดอิหยังได้มันเข้าท่านะครับ